คลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูกันในเรื่องของค่า haste final haste กันนะครับว่าถ้าเรามี haste เท่านี้นะครับแปลผลออกมาจะเป็นกี่วินะครับมี final haste เท่านี้นะครับแปลผลออกมาเป็นกี่วินะครับโดยผมจะมีตารางมาให้นะครับจากการเดินดูค่า haste และ final haste ของคนที่เปิดของไว้นะครับโดยที่คลิปนี้เนี่ยจะเน้นถึงการหาค่าลดร่ายให้ถึง 30 วินะครับ เพื่อนๆที่อยากจะเติมเกม ผมแนะนำร้านเติมเกม PowerPay บริการเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ เพราะเปิดดำเนินการมามากกว่า 5 ปี การันตีด้วย Page Facebook ที่มียอดถูกใจกว่า 50,000 คน รับเติมเกม rox และเกมอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆที่สนใจ สามารถทักไปที่ Inbox Page PowerPay หรือ Line @PowerPay ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 2 ครึ่งของทุกวันไม่มีวันหยุด ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม และนี่คือตารางค่าลดร่ายนะครับ ทั้ง cooldown และก็ cast time นะครับ ที่ผมไปดูของมาจากคนที่เขาเปิดของไว้นะครับ และรวบรวมมาใส่ในตารางนะครับ หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงเรื่องของการทำค่าลดร่ายนะครับทำอย่างไรถึงหามาได้ 30 วินะครับ โดยที่จะเน้นนะครับ เน้นเลยนะครับสำหรับคาถาโล่นะครับที่หาค่าลดร่ายได้ยากเป็นหลักนะครับ ส่วนวิธีการจะทำให้เข้าใจได้ง่ายเนี่ยก็คือ การเอาตัวอย่างของที่ใส่มาหลาย ๆ ตัวอย่างนะครับ เพื่อเปรียบเทียบนะครับ และคุณจะได้เอาไปเปรียบเทียบกับตัวคุณเองนะครับ เพราะของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ถูกไหมผมจะพยายามยกตัวอย่างนะครับ ที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับ มาให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ ถึงได้ค่าลดร่ายที่อยู่ที่ตรงนั้นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครงงเนี่ยให้ย้อนกลับไปดูตารางอีกทีนึงนะครับ โดยของของคนทั่วไปเนี่ยที่ผมคิดว่าโดยทั่วไปแล้วนะครับ สามารถทำได้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครนะครับ ก็คือนะครับ การทำ Defy นะครับบวก4นะครับ และอัปเกรดประดับให้ได้ 25 นะครับ เพื่อปลุกพลังของอัปเกรดขั้น 3 นะครับ อาจจะปลุกอาวุธเงาเลเวล 3 ได้ด้วยนะครับ หรือถ้าไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำที่บวก4นะครับ แล้วอัปเกรด 25 ได้แล้วเนี่ยค่าลดร่ายของคุณเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณของตัวนี้เลยนะครับ อาจจะบวกลบนะครับนิดหน่อยนะครับ เรามาดูของที่เขาใส่กันนะครับ ตัวนี้เขามีค่า haste อยู่ที่ 1,990 ใช่ไหมแล้วมี Final Haste นะครับอยู่ที่ 17.5 ใช่ไหม1,990 เนี่ยมันจะได้ 16.8 วิใช่ไหมครับแล้วก็ทีเนี้ย Final Haste เขาเนี่ยมันจะอยู่ที่ 6.9 วินาทีใช่ไหมครับ โดยที่เอา 16.8 นะครับ บวกกับ 6.9 นะครับ มันจะออกมาที่ 23.7 นะครับของที่เขาใส่เนี่ยก็จะมีเรื่องของ ปิโกปิโก้นะครับ บวก 60 นะครับ 2 ใบนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเนี้ยก็จะมี Final Haste เท่ากันใช่ไหมครับ ก็คือบวก 17.50 นะครับ การทำ Haste เพิ่มนะครับ หรือว่า Final Haste เพิ่มเนี่ยจะมีนะครับ 3 วิธีหลักๆนะครับ ก็คือ1นะครับ การหาการ์ดนะครับ มาใส่อาวุธนะครับ หรือว่าประดับนะครับ แล้วก็2นะครับ ตีบวก6นะครับ เพื่อให้ค่า Final Haste เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็3เนี่ยก็คือการทำ Off More นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับในเรื่องของคนที่ทำชุบ4นะครับ โดยผมจะเลือกมานะครับ ก็คือชุบ4แล้วกำลังจะทำชุบ5ได้นะครับกำลังจะทำชุบ5ได้ก็คือใกล้เคียง 30 วิที่สุดนะครับ ตัวนี้นะครับมี H อยู่ที่ 2,142 นะครับ ค่าลด cooldown แปรผันของ skill เนี่ยจะเท่ากับ 17.5 ถูกไหมครับ แล้วมี Final Haste นะครับอยู่ที่ 4.20 นะครับ มันจะลดไปที่ 9.6 นะครับ เท่ากับตัวนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของค่าลดร่ายเนี่ยเท่ากับ 27.1 วินะครับ ก็คือสามารถทำชุบ 4 ได้แล้วครับ แล้วขาดอีกแค่ 3 วิเท่านั้นเองนะครับ เขาก็จะทำชุบ 5 ได้แล้วนะครับ ของเขาเนี่ยเห็นไหมว่าเป็นตัวเลือกอย่างที่ผมบอกนะครับ หลังจากที่คุณทำนะครับ บวก 4 มาแล้ว อัปเกรดปลุกพลังขั้น 3 มาแล้วนะครับ ตัวเลือกที่เขาทำเนี่ยก็คือการตีบวกนะครับ ตีบวก6นะครับ 2 ชิ้นนะ แล้วยังมีอีก 1 ชิ้นเนี่ยยังไม่ได้ตีบวกนะครับ เห็นไหมครับว่าค่าที่มันตีบวก6แล้วเนี่ยคุณจะมีค่า Final Haste นะครับบวกขึ้นมา 12% นะครับ แล้วก็อัปเกรด25เนี่ยมันจะบวกมาที่ 660 นะครับ แล้วแหวนบวก6ของเขาเนี่ยนะครับจะบวก Final Haste นะครับที่ 6%นะครับ เห็นไหม แล้วก็อัปเกรดนะครับจะบวก Haste อยู่ที่ 165 นะครับ คือตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ผมดูแล้วเนี่ยครับ ผมไปส่องของเข้ามานะครับ เขาจะใส่แค่การ์ดขาวนะครับ ก็คือเป็นการ์ดขาวที่บวกค่าลดร่ายขึ้นมานะครับ แค่ 60 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าทำบวก6 2 ชิ้นแล้วเนี่ยตัวเลขใกล้เคียงได้กับชุบ5นะครับ ก็คือชุบ4นะครับ27 วินะครับ โดยที่ค่า H เนี่ยคือ 2,142 นะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับตัวของคุณเองนะครับ ว่าจะใช้ตัวเลือกไหนนะครับในการเพิ่มค่า H นะครับการใส่การ์ดนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่การ์ด3ใบเนี่ยบวก Final Haste มาอีก 9%เนี่ย Haste คุณจะเป็นอยู่ที่ 33% นะครับ ในตารางเนี่ย 33% จะบอกว่าตัวของคุณเนี่ยจะบวกค่า Final Haste มาอยู่ที่ประมาณ 13 วินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่านะครับคุณเอานะครับ 17.5 นะครับในค่า Haste นะครับที่ตัวนี้มีนะครับ บวกกับการใส่การ์ดงูเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นบวก 13 ใช่ไหมครับ เพราะว่าในตารางเนี่ยบอกว่า 32.40 เนี่ยมันจะเท่ากับประมาณนะครับ 13 วินะครับ เท่ากับว่านะครับ ตัวเนี้ยจะทำชุบ 5 ได้โดยการใส่การ์ดนะครับเข้ามา 3 ใบนะครับมาดูตัวต่อไปกันนะครับ ตัวเนี้ยมีค่า H อยู่ที่ 2058 นะครับ แล้วก็ Final Haste อยู่ที่ 25% นะครับ ของเขาคือนะครับบวก 4 นะครับ อัปเกรด 25 นะครับอย่างที่ทุกคนทำได้นะครับ ค่า H เนี่ยนะครับ 2058 เนี่ยมันจะลดอยู่ที่ 17.1 นะครับ บวกกับนะครับ Final Haste 10 วินะครับ เท่ากับ 27.1 นะครับ เหมือนกันนะครับ กับตัวที่แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้ามาดูของเนี่ยเขาจะใส่ การ์ดนะครับที่เป็น Soldier Skeleton นะครับ บวกค่าลดร่ายนะครับ 3% นะครับใส่ที่ยันนะครับแล้วก็แหวนนะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งที่แหวนอีกข้างนึงเนี่ยจะเป็นการ์ดเงือกนะครับแล้วก็นะครับการ์ดงูนะครับที่อาวุธนะครับอีก1ใบนะครับเท่ากับนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะบวกนะครับยันนะครับที่บวก4นะครับจะบวก Final Haste ที่ 8% นะครับแล้วก็8นะครับบวกนะครับอีก 8% ก็คือแหวน2วงนะครับแล้วก็นะครับบวกการ์ดของเขานะครับ3ใบก็คือบวก9นะครับบวก 9% นะครับมันจะเท่ากับ25นะครับเห็นไหมว่า ค่า Final Haste เนี่ยมันมาจากตรงนี้นะครับ 25% เนี่ยพอดีเป๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยการที่จะทำให้ ค่า Haste นะครับหรือ Final Haste เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเขาอาจจะไปหานะครับ การ์ดนะครับมาใส่เพิ่มนะครับอีก3ใบนะครับทำให้จาก 25% เนี่ยมันจะเป็น 34% ถูกไหมครับบวก9นะครับแล้วในตารางเนี่ยจะบอกว่า 33.90% เนี่ยของ Final Haste นะครับมันจะเท่ากับนะครับ 13.5 วินะครับ 13.5 วินะครับแล้วก็เอามาบวกกับนะครับค่า Haste นะครับที่เขามีอยู่นะครับก็คือ 17.1 วินะครับผลรวมของตัวนี้เนี่ยมันก็จะเท่ากับ 30.6 ถูกไหมครับถ้าใครยัง งงอยู่เนี่ยผมแนะนำนะครับให้หยิบตารางมาเปิดดูเครื่องหนึ่งนะครับแล้วอีกเครื่องหนึ่งเนี่ย ก็ดูคลิปไปด้วยนะครับเพราะในตารางเนี่ยผมมีบอกไว้หมดแล้วนะครับว่าจากการทำสำรวจเนี่ยค่าลดร่ายนะครับที่เท่านี้นะครับมันจะได้ที่เท่านี้นะครับ Final Haste ที่เท่านี้นะครับจะได้ที่เท่านี้นะครับโดยดูจากคนหลายๆคนนะครับแล้วก็เอามาใส่ไว้ในตารางนะครับ เท่าที่ผมจะสามารถหาได้นะครับโอเคเราจะมาดูตัวอย่างของตัวต่อไปเลยนะครับตัวต่อไปเนี่ยจะมีค่าลดร่ายนะครับอยู่ที่ 1765 นะครับแล้วก็ Final Haste อยู่ที่ 32.4% เราดูคร่าวๆเนี่ย แสดงว่าเขาเนี่ยตีบวกมานะครับแล้วก็ใส่การ์ดลงไปด้วยนะครับ ถึงทำค่าลดร่ายที่ Final Haste เนี่ยได้ที่ 32.4% ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่า Haste เขาอยู่ที่ 1765 ใช่ไหมครับลดไปที่ 15.8 วินะครับ บวกกับ Final Haste นะครับที่ 12.9 นะครับ ตัวเนี้ยจะมีค่าลดร่ายเท่ากับ 28.7 นะครับทีนี้เรามาดูของเขากันดีกว่านะครับของเขาเนี่ยจะเป็น ในเรื่องของ Soldier Skeleton นะครับใส่แหวน1ใบนะครับแล้วก็ Soldier Skeleton อีก1ใบนะครับที่ยันนะครับส่วนแหวน1วงเนี่ยเป็นการ์ดหนูนะครับเท่ากับตัวนี้จะมี Soldier Skeleton นะครับอยู่2ใบนะครับแสดงว่าเขาเนี่ยขาดอีกแค่ 1.3 เองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกสัก1ตัวอย่างแล้วกันนะครับตัวเนี้ยนะครับเขาจะมีค่าลดร่ายอยู่ที่ 1,661 ถูกไหมแล้วมี Final Haste อยู่ที่ 26.80% นะครับ 1,161 เนี่ยจะได้อยู่ที่ 15.3 นะครับแล้วนะครับ 26.80 เนี่ยมันจะได้อยู่ที่ 10.7% นะครับผลรวมของเขาเนี่ยจะได้พอดีเป๊ะเลยนะครับที่ 26% นะครับของที่เขาใส่เนี่ยยันนะครับจะเป็น การ์ดเงือกนะครับ ประดับเนี่ยก็เป็นการ์ดเงือกนะครับ เท่ากับเขาใส่การ์ดเงือก2ใบนะครับแล้วอีกอันนึงเนี่ยที่ผมดูมาเนี่ยมันก็ไม่มีการ์ดนะครับ แล้วก็ที่อาวุธเนี่ยจะใส่เป็น Archer นะครับเท่ากับตัวเนี้ยจะไม่มีการ์ดในเรื่องของ ค่าลดร่ายเลยนะครับเท่ากับว่าตัวเนี้ย สิ่งที่เขาได้มาเพียวๆเลยนะครับก็คือมาจากนะครับการตีบวกนะครับส่วนหนึ่งนะครับหรืออาจจะมาจากอาวุธเงาด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะหาค่าลดร่ายเพิ่มเนี่ยก็ ทุกคนก็ลองไปดูตารางนะครับ แล้วก็คิดตามนะครับว่า เขาต้องมีค่าลดร่ายนะครับ เพิ่มมาเท่าไหร่นะครับ ค่า H เนี่ยเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ หาการ์ดมา ใส่กี่ใบนะครับ ถึงจะทำให้ได้ค่าลดร่ายอยู่ที่ 30 วินะครับ อันนี้ เป็นตัวอย่างที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปดูตารางนะครับ แล้วก็คิดกันขึ้นมานะครับ ว่าควรจะทำยังไงนะครับ ปรับยังไงนะครับ เพื่อ ให้ตัวนี้เนี่ยมันสามารถมีค่าลดร่ายอยู่ที่ 30 วิได้นะครับ ก็คือหาเพิ่มอีก 4 วินะ ลองไปดูกันนะครับในตารางนะมาดูกันอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่ทำชุบ5ได้นะครับ อันเนี้ย เป็นตัวอย่างของทองนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจไปนะ เพราะว่าอย่างที่ผมให้ทุกคนดูแล้วนะครับว่า ของขาวเนี่ยมันก็ สามารถทำในเรื่องของชุบ5ได้นะครับ แค่ปรับนะครับ ตัวอย่างนิดหน่อยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างที่พิเศษนิดนึงนะครับ ซึ่งไม่ต้องไปใส่ใจมันมากนะครับ แค่ดูไว้เป็นตัวอย่างก็พอนะครับ ว่าเขา balance ค่าลดร่ายยังไงนะครับตัวนี้มีค่า H อยู่ที่ 2039 เห็นไหมแต่ Final H เนี่ยพุ่งกระฉูดมาเลยนะครับ อยู่ที่ 33.9 นะครับ 2039 เนี่ยจะได้อยู่ที่ 17 วินะครับ บวกกับ 33.9 เนี่ยมันจะมีอยู่ที่ 13.5 นะครับ ซึ่งก็คือ 30.5 วินะครับที่เขาทำได้นะแล้วมาดูของที่เขาใส่กันครับ อันนี้เขาเป็นลูกแก้วเขียวนะครับ สีทองนะครับทำออฟมอเห็นไหมว่ามีออฟมอนะครับที่ เลเวล6นะครับกับเลเวล5 2 อัน แล้วก็การ์ด Soldier Skeleton นะครับ1ใบนะครับ เท่านี้เองนะครับ ค่าลดร่ายที่เขาทำได้เนี่ย มาจากของแค่ชิ้นเดียวเองเท่านั้นนะครับ หรืออาจจะมีจาก อาวุธเงาด้วยนะครับ ก็เป็นได้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นตัวผมเองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆครับช่วยกันนะครับ ว่าผมเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ ถึงจะทำให้ค่าลดร่ายเนี่ยอยู่ที่ 30 วิได้นะครับ ตัวผมเนี่ยมีค่า H อยู่ที่ 1,405 นะครับ กับ Final H อยู่ที่ 20% นะครับ ผมต้องทำยังไงบ้างนะครับ เพื่อให้ได้ค่าลดร่ายนะครับ ขึ้นมาเป็น 30 วินะครับ ยังไงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปจบจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ก็รบกวนนะครับ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าผมต้องทำยังไงนะครับ ถ้าเทียบกับในตารางที่ผมมีให้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ